สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Aksorn on Learn ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวนะคะ ในชั่วโมงภาษาไทยของชั้นป .5 ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายๆคำเลยค่ะที่เรานะคะจะต้องฝึกฝนกันค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำที่มีตัวการันต์นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเราเนี่ยได้เรียนอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ สำหรับคำที่มีตัวการันต์นะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีตัวการันต์นะคะ ทีนี้ตัวการันต์คืออะไรทุกคนจำได้ไหมคะ เจ้าตัวการันต์นี้นะคะจะประกอบไปด้วยทัณฑฆาตนะคะ แล้วก็พยัญชนะค่ะสองสิ่งนี้นะคะจะต้องนำมารวมกันค่ะ เราถึงจะเรียกว่าตัวการันต์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่แยกกัน เราก็จะเรียกว่าทัณฑฆาตแล้วก็พยัญชนะนะคะ เรานะคะจะเรียกตัวการันต์ก็ต่อเมื่อรวมกันเท่านั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ ตัวการันต์เนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าเป็นชนิดของเขานะคะ แต่ว่าเราต้องมาดูกันก่อนว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าดูจากตัวอย่างตัวการันต์เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า ทัณฑฆาตเนี่ยจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสระนะคะอย่างสระอิมานะคะ เขาก็จะอยู่ด้านบนของสระค่ะ เพราะว่าเขานะคะทำหน้าที่กดเสียงเหล่านี้เอาไว้ค่ะ ไม่ให้ออกเสียงได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องจำได้ว่าตัวการันต์เนี่ยจะไม่ออกเสียงเสมอนะ ทีนี้นะคะ เรามาพูดถึงชนิดของตัวการันต์กัน ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียน นี่ค่ะสองชนิดนี้ไปนะคะ ก็คือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว แล้วก็ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะ2ตัวนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรานะคะจะต้องมาทบทวนกันก่อนค่ะว่า2ชนิดนี้เนี่ยมีวิธีการอ่านยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าคำเหล่านี้นะคะที่ครูให้มาเนี่ยมีคำใดนะคะที่มีตัวการันต์บ้างนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะค่อยๆมาดูกันที่เป็นแถวแนวตั้งอย่างนี้นะ แบ่งอย่างนี้เลยนะคะ เรามาดูกันที่แถวแรกกันก่อนนะคะว่า คำไหนเนี่ยที่มีตัวการันต์บ้างคะไหนลองดู คำแรกมีหรือเปล่าคะคำนี้มีหรือเปล่า คำนี้ไม่มีนะคะคำนี้อ่านว่าแก้วน้ำแก้วน้ำนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกๆคำนะคะ เราก็จะออกเสียงหมดเลยนะคะ ไม่มีพยัญชนะตัวไหนที่ไม่ออกเสียงนะคะ แล้วก็สระทุกสระนะคะ รวมถึงวรรณยุกต์นะคะ เราก็จะออกเสียงมาหมดเลยค่ะ มาต่อที่คำนี้ค่ะคำที่2อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คำคำนี้นะคะมีตัวการันต์ใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะอยู่ตรงท้ายคำนะคะก็คือเป็นยอยักษ์นะคะแล้วก็มีทันตคาตอยู่ด้านบน เวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็จะอ่านออกเสียงถึงแค่ ตัวสะกดต่อเต่าตรงนี้ใช่ไหมคะวันอาทิตย์เราจะไม่อ่านว่าวันอาทิตยะนะคะเห็นไหมคะเราจะอ่านถึงแค่ตัวต่อเต่าเท่านั้น เราเจอแล้วนะคะ1ตัวนะ ทีนี้มาต่อค่ะ คำนี้มีตัวการันต์ไหมคะ ไม่มีนะคะคำนี้จะอ่านว่าดอกบัว ดอกบัวนะคะ มาต่อค่ะ คำนี้อ่านว่า ควันไฟ ควันไฟ คำนี้ก็ไม่มีตัวการันต์เหมือนกันนะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำอะไรด้วยคะเนี่ยที่เราเคยเรียนไปแล้วก็คือ คำควบกล้ำนะคะนี่นะคะคำว่าควัน ทีนี้ เรานะคะก็จะเห็นแล้วว่าแถวแรกเนี่ยจะมีคำที่มีตัวการันต์ก็คือนี่นะคะคำว่าวันอาทิตย์นั่นเองเดี๋ยวเราวงกันไว้ตรงนี้ ต่อไปค่ะแถวที่2ทุกคนลองหาดูนะคะ จะเป็นคำที่1 2 3 หรือ 4เอ่ย นะคำไหนดี คำที่มีตัวการันต์ในแถวนี้นะคะมีทั้งหมด2คำด้วยกันค่ะคำไหนคะนักเรียน อาจจะเป็นคำว่าพระอินทร์นะคะคำนี้นะคะแล้วก็คำว่า หอยสัง ทีนี้ถ้ามีตัวการันต์เราก็ต้องหาว่าแล้วตัวไหนล่ะที่ไม่ออกเสียงนะคะคำว่าพระอินทร์เนี่ย ตัวไหนที่ไม่ออกเสียงคะ ที่ไม่ออกเสียงก็คือ ทอทหารนะคะกับรอเรือนั่นเอง นี่นะคะที่ไม่ออกเสียงนะ เป็นคำที่มีตัวการันต์นะคะเป็นพยัญชนะ2ตัวด้วยกันนะคะทีนี้คำว่า หอยสัง หอยสังตัวการันต์อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงท้ายคำเหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้ก็จะสังเกตง่ายหน่อยนะคะเพราะว่า เป็นคำที่มีตัวการันต์เนี่ยเป็นพยัญชนะตัวเดียวนะคะก็คือตัวขอไข่นั่นเอง ทีนี้ สองคำนี้อ่านว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าเปรียบเทียบนะคะแล้วก็คำนี้อ่านว่า กล้วยหอมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่แถวที่3กันค่ะแถวนี้นะแถวนี้ ทุกคนลองดูนะคะว่าคำที่มีตัวการันต์เนี่ยเป็นคำไหนคะ เป็นสองคำนี้นะคะนี่เลยอ่านว่าอะไรคะคำนี้อ่านว่า อารมณ์ อารมณ์ ตัวการันของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนอเนนั่นเองเราก็จะไม่อ่านออกเสียงออกมานะคะส่วนคำนี้เราอ่านว่า เวทมนต์ เวทมนต์นะคะ ตัวการันก็คือต่อเต่ากับรอเรือนะคะอันนี้มีพยัญชนะ2ตัวนะคะที่เป็นตัวการันเราก็จะไม่อ่านออกเสียงต่อเต่ากับรอเรือนะคะส่วนคำอื่นๆที่ไม่มีตัวการันนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่า บ้านเรือน บ้านเรือนนะคะคำสุดท้ายตรงนี้นะคะอ่านว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามาดูกันที่แถวสุดท้ายกันนะคะ ไหนเอ่ยคำไหนที่มีตัวการันบ้างคะ แถวนี้จะมีเยอะมากกว่าแถวอื่นๆเลยนะคะมีทั้งหมด3คำด้วยกันก็คือคำว่า นี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ตัวการันอยู่ตรงไหนคะ ตัวการันก็คือ รอเรือนี่เองนะคะรอเรือกับทัณฑฆาตนะคะเรียกกันว่าเป็นตัวการันนะคะต่อไปค่ะ มีตรงไหนอีกคะ คำว่าวิทยาศาสตร์ก็ใช่นะคะตัวการันของเขาก็คือนี่ค่ะอยู่ตรงข้างท้ายนี่เลยนะคะ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เราก็จะอ่านถึงแค่ตัวนี้นะคะตัวสะกดสอเสือ ต่อไปค่ะ สองคำนี้คำไหนที่มีตัวการันนะคะ คำนี้นะคะคำว่าซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นะคะตัวการันของเขานะคะก็อยู่ตรงข้างท้ายเหมือนกันนะคะเป็นพยัญชนะยอยักษ์นะคะเราก็จะอ่านถึงแค่ตัวต่อเต่านะซื่อสัตย์นะคะไม่อ่านยอยักษ์ ส่วนคำสุดท้ายนะคะไม่มีตัวการันเราอ่านคำว่าเข้มข้นค่ะเข้มข้น หลังจากที่เรานะคะได้ลองอ่านไปแล้วนะคะคิดว่าทุกๆคนเนี่ยพอที่จะอ่านได้แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปที่ชนิดของคำที่มีตัวการันที่เรายังไม่ได้เรียนกันค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือสิ่งที่เรานะคะจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการอ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันนะคะเป็นพยัญชนะทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูก่อนว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ คำคำนี้นะคะครูจะอ่านว่าพระลักษณ์ พระลักษณ์ ถ้าสังเกตนะคะครูจะอ่านถึงแค่ตัวกอไก่ถูกไหมคะ คำคำนี้นะคะก็จะมีพยัญชนะทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะที่เป็นตัวการันวิธีการสังเกตเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะ2ตัวนั่นก็คือเราต้องดูก่อนนะคะว่า ทัณฑฆาตเนี่ยอยู่ที่พยัญชนะตัวไหนอย่างอันนี้ก็คืออยู่ที่ตัว นอเนนใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูค่ะว่า คำคำนี้เนี่ยตัวสะกดของเขาเนี่ย เราอ่านถึงตัวไหนนะคะอย่างที่บอกไปว่าตัวสะกดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของคำแต่ละคำเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวเดียวนะคะอย่างคำนี้ก็คือกอไก่ ดังนั้นนะคะ มันก็จะเหลือที่ว่างๆอยู่ตรงนี้ก็คือสอฤษีกับมอม้าที่เราไม่รู้ว่าเขาคืออะไรนะคะเรานะคะก็จะสามารถบอกได้เลยว่า นี่แหละ ตัวการันต์นะคะ ดังนั้นเรานะคะก็จะไม่อ่านออกเสียงสอฤษีมอม้าแล้วก็นอเนนนั่นเองค่ะคำคำนี้ก็เลยอ่านเพียงแค่พระลักษณ์นะคะถึงตัวสะกดกอไก่เท่านั้นนะคะ คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะ3ตัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอนะคะถ้าเจอจริงๆเนี่ยก็จะมีคำว่าพระลักษณ์เนี่ยแหละค่ะพระลักษณ์นะคะเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์นะคะนี่ก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งนะคะที่ครูนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เอาไว้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชนิดต่อไปเลยค่ะจะเป็นชนิดสุดท้ายนะคะของคำที่มีตัวการันต์แล้วนะคะ คำคำนี้นะคะก็จะเป็นคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะแล้วก็สระนะคะมีสระเพิ่มขึ้นมาแต่ถึงแม้ว่าเพิ่มขึ้นมายังไงนะคะเราก็จะไม่อ่านออกเสียงเขาอยู่ดีค่ะเพราะว่าตัวการันต์เนี่ยมากำกับเสียงเหล่านี้เอาไว้นะคะกดเสียงเหล่านี้เอาไว้นะคะทำให้ไม่สามารถออกเสียงมาได้ในคำแต่ละคำนะคะถ้าเรามาดูนะคะอย่างคำแรกนะคะ คำนี้ เราจะเห็นได้ว่าทันทฆาตนะคะอยู่ด้านบนของสระอิแล้วก็ทอทง ดังนั้นนะคะ พยัญชนะแล้วก็สระตัวนี้นะคะก็จะไม่อ่านออกเสียงค่ะเรานะคะก็จะอ่านออกเสียงถึงเพียงแค่นี้นะคะนี่ทอทหาร เราก็จะอ่านว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เห็นไหมคะเราก็จะหยุดเพียงแค่ตัวทอทหารเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปตรงคำที่2นะคะคำนี้ ทุกคนลองสังเกตว่า เราเนี่ยเห็นทันตคาตอยู่ตรงไหนคะ ทันตคาตนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ สระอินะคะแล้วก็มีดอเด็กด้วยดังนั้นหมายความว่าไงคะเราก็จะไม่อ่านเสียงดอเด็กแล้วก็เสียงสระอินั่นเองคำคำนี้นะคะก็เลยอ่านเพียงแค่ว่าเปรมปรี เปรมปรีนะคะนี่อ่านถึงแค่ตรงนี้นะคะดอเด็กก็ไม่ต้องอ่านออกเสียงสระอิก็ไม่ต้องอ่านออกเสียงนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปเลยค่ะ ถ้าเราดูแล้วนะคะคำคำนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะมี ทันทฆาตนะคะอยู่บนสระอินะคะแล้วก็อยู่บน ทอทงเหมือนกับคำว่าบริสุทธิ์เลยนะคะเหมือนกับคำแรกเลยทีนี้เวลาที่เราอ่านเราก็จะอ่านว่า ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นะคะอ่านถึงเสียงทอทหารนะคะอ่านเท่านี้เลยนะคะทอทงกับสระอิเราก็ไม่ต้องอ่านนะคะเพราะว่าทันตคาตเนี่ยกำกับเสียงเอาไว้ มาดูที่คำสุดท้ายนะคะ เราก็จะอ่านว่าอะไรคะถ้าเกิดว่าเราตัดเสียงที่เป็นตัวการันต์ออกไปแล้ว เราก็จะอ่านว่าพันข้าวพันข้าวนะคะอ่านเพียงแค่นี้นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะที่มีทัณฑฆาตนะคะกำกับทอธงกับสระอุเอาไว้เราก็จะไม่อ่านออกเสียงนะคะ เราจะไม่อ่านเป็นพันธุข้าวอย่างเงี้ยไม่อ่านเด็ดขาดเราก็จะอ่านเพียงพันข้าวพันข้าว ทุกคนพอเข้าใจใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะกับสระเนี่ยจะค่อนข้างสังเกตง่ายกว่าคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะ2ตัว3ตัวนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นชัดเจนว่าทัณฑฆาตอยู่ตรงไหนนะคะเราก็จะไม่ออกเสียงตรงนั้นนะเพราะว่ามันหมายความว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวการันต์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะลองมาทดสอบนะคะแล้วก็ลองอ่านข้อความกันดูดีกว่าค่ะว่าเราจะสามารถอ่านคำที่มีตัวการันต์ได้ไหมนะคะ เรามาดูกันที่ข้อความแรกก่อนเลยค่ะ ถ้าจะให้ง่ายๆคือเราต้องหาตัวการันต์ก่อนใช่ไหมคะ ลองดูว่าข้อความนี้เนี่ยตัวการันต์อยู่ตรงไหนคะ ตัวการันต์นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงคำว่าอะไรคะ คำว่าพันเองนะคะนี่ตรงนี้เลยนี่ นะคะตัวการันต์ก็คือ ตัวนี้นะคะ มีทอธงนะคะแล้วก็สระอุนะคะเป็นพยัญชนะแล้วก็สระที่ถูกทัณฑฆาตเนี่ยกำกับเสียงเอาไว้ดังนั้นนะคะเราก็จะไม่อ่านออกเสียงตัวนี้นะคะเราก็จะอ่านเพียงแค่ว่าพัน ทีนี้ลองมาอ่านทางข้อความกันดูค่ะถ้าอ่านทางข้อความนะคะเราก็จะอ่านว่าอะไรคะ เราจะอ่านว่าสุนัขมีหลากหลายสายพันธุ์สุนัขมีหลากหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะ เราก็จะตัดเสียงของทอธงกับสระอุทิ้งไปนะคะ ทีนี้เรามาดู ที่ข้อความต่อไปเลยค่ะ ถ้าเรากวาดตาดูดีๆนะคะเราก็จะเห็นว่าข้อความนี้เนี่ยก็จะมีตัวการันต์มากกว่า1คำใช่ไหมคะ ไหนลองดูว่า ตัวไหนบ้างนะคะที่เป็นตัวการันต์คำไหนบ้างนะคะที่มีตัวการันต์อยู่นะคะ จะเจอตั้งแต่คำแรกเลยใช่ไหมคะคำว่ายักษ์นะคะ แล้วก็คำว่าฤทธิ์นั่นเองนะยักษ์นะคะตัวการันต์ก็คือ นี่ตัวนี้เลยนะคะ มีทัณฑฆาตกำกับเสียงของสฤษีเอาไว้ดังนั้นนะคะคำว่ายักษ์เนี่ยก็จะอ่านสิ้นสุดถึงแค่ตัวสะกดกอไก่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนคำว่าฤทธิ์คำนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า ตัวการันต์ก็คือ ตัวนี้นะคะ มีทัณฑฆาตนะคะกำกับเสียงของสระอิแล้วก็ทอธงเอาไว้เห็นไหมคะดังนั้นนะคะเราก็จะอ่านแค่ฤทธิ์ ฤทธิ์นะคะไม่อ่านเป็นฤทธินะคะ อ่านถึงแค่ตัวทอทหารใช่ไหมคะ ทีนี้เรานะคะลองมาอ่านทางข้อความกันดูค่ะเราก็จะอ่านว่า ยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มาก ยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มากเห็นไหมคะสฤษีไม่ออกเสียงนะคะทอธงกับสระอิก็ไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูกันที่ข้อความนี้นะคะ ไหนลองสังเกตดูก่อนนะคะว่าคำไหนที่มีตัวการันต์บ้าง ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงไหนอีกคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ซึ่งข้อความนี้เนี่ยจะสังเกตง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าทัณฑฆาตเนี่ยเขาจะกำกับพยัญชนะ1ตัวแล้วก็อีกคำหนึ่งก็จะเป็นทัณฑฆาตกำกับอะไรคะกำกับพยัญชนะแล้วก็สระนะคะเราก็จะสังเกตได้ง่ายว่า ตัวนี้ไม่อ่านออกเสียงนะสระนี้ไม่อ่านออกเสียงนะอย่างคำแรกนะคะ อย่างคำแรกคำนี้นะคะคำว่าองค์เราก็จะไม่อ่านเสียงอะไรคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงคอควายนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์เราก็จะไม่อ่านออกเสียงอะไรคะอันนี้จะเยอะนิดนึงก็คือดอเด็กกับสระอิก็จะไม่อ่านออกเสียงออกมานะคะเพราะว่าทัณฑฆาตกำกับไว้แล้วก็คำว่าสิทธิ์ ทอทงกับสระอิก็จะไม่อ่านออกเสียงนะคะดังนั้นเราก็จะอ่านว่าเทพเจ้าองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะคะ มาที่ข้อความสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้สังเกตง่ายมากนะคะเพราะว่าเราได้บอกไปแล้วว่าคำที่มีตัวการันต์ชนิดนี้จะค่อนข้างง่ายต่อการสังเกตนะคะเพราะว่านี่คำว่าพระลักษณ์นั่นเอง นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวการันต์ของเขานะคะ สอฤษีมอม้าแล้วก็นอนเนนอ่านว่าพระลักษณ์นะคะถ้าอ่านทั้งข้อความก็จะเป็นพระลักษณ์เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์จริงๆข้อความนี้มีอีกตัวหนึ่งก็คือนี่นะคะรามเกียรติ์นั่นเองก็จะเป็นตอเต่ากับสระอินะคะที่มีทัณฑฆาตกำกับไว้เราถึงอ่านออกเสียงเพียงแค่รอเรือนะคะรามเกียรติ์ลองอ่านข้อความนี้อีกทีหนึ่งก็คือ พระลักษณ์นะคะเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์พระลักษณ์เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ สำหรับเรื่องนี้นะคะ คิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะพอที่จะอ่านได้นะคะ ลองสังเกตดูว่าตัวการันอยู่ตรงไหน มีทัณฑฆาตกำกับอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะคะ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า ตัวนี้นะคะไม่ออกเสียง ดังนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถอ่านได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูแพรวนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education